สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ ผมพาพี่ตุมาด้วย หลังจากที่ไม่ได้ปรากฏตัว ในจอโทรทัศน์มาเป็นเวลานาน อันที่จริงก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เป็นเพราะว่ารู้สึกตัวว่า กำลังวังชาไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ได้ไปชาร์จแบตเตอรี่มาแล้ว
ครับ
กำลังวังชาก็กลับคืนมา
ครับก็ได้ข่าวว่าคุณชายจะพาผมมาดูของโบราณ
ใช่แล้ว
คือว่าถ้าโบราณแล้วก็ถึงจะเอาผมมา
อย่างนั้นสิครับ
นะถ้าไอ้ใหม่ๆสดสวยอะไรนี่ไม่เอาเลยเหรอ
คนเราจะไปยุ่งอะไรกับไอ้พวกใหม่ๆเพราะเรามันพวกคนตกรุ่น
ไม่ใช่หรอกคุณชายออกสักคนเดียว
อ้าวทำอย่างนั้นแน่ๆแล้ววันนี้พี่ตุ๊รู้ไหมเรามาที่ไหน
ผมก็ไม่ทราบนะที่ไหนแต่ว่ามาอยู่ในโลกแห่งหนึ่งซึ่งมีของที่ อาจจะมี ชิ้นเดียวในโลก
คือแล้วก็เป็นเรื่องที่ย้อนหลังไป
กับชิ้นเดียวในเมืองไทย ครับ
105 ปีได้ ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่
ครับ
5เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งนะ
ครับ
เราหมุน time machine กลับไป เมื่อ105 ปีก่อน
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบันทึกเสียง
นี่
ครั้งแรกเรียกว่าเป็นการบันทึกเสียง ดนตรีไทย
ครับ
ที่เยอรมันครั้งแรกเลยทีเดียว
ครับ
สมัยนู้นนะ หรือเป็นทวดของ เครื่องเล่น แผ่นเสียงในปัจจุบัน
ครับ
ต้องทวดนะ
ครับใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
100 ปีก่อนนี่ทวดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
4 ชั่วคนแล้ว
ครับ
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่ในห้องแคบๆอันนี้
<laughs> นี่สิครับ
นี่นะครับผมจะให้พบกับ ผู้ซึ่ง ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังความคิดและกำลังทรัพย์
ครับ
ด้วยความรัก นะฮะ
ครับ
ถึงได้เกิดขึ้น ในห้องนี้
ครับ
นะเดี๋ยวก็จะได้พบกับ ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของ เกี่ยวกับเรื่อง กระบอกเสียงเนี่ยนะครับ ขอแนะนำคุณพฤทธิพลประชุมพล
ครับ สวัสดีครับครับ
เป็นหลานตา
ของเพื่อนผม
ของพี่ดุก พลอากาศเอกคำรณลีละสิริ
ที่แรกเข้ามาที่นี่ผมนึกว่าโอ้โหต้องแก่มากนะ
เหรอ
มาเจอคนหนุ่มรุ่นหลาน
รุ่นหลานหลานตาด้วยนะเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วหลานตาจริงๆ
โอ้โหน่านับถือ
เป็นคนที่ทุ่มเทที่สุด
ที่เห็นข้าวของในนี้ครับ ครับ
18 ปีมาแล้วมั้ง
ครับใช่ครับดูแลงานอนุรักษ์18 ปีแล้วครับ
ครับ
ทำไมถึงมีความสนใจในเรื่องเครื่องเสียง
คือผมมองว่าเสียงเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับถ้าเราสามารถที่จะดึงเสียงเก่าๆในสมัยเก่าเช่นรัชกาลที่5มาได้เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราภูมิใจในความเป็นชาติออกมา ครับ
เห็นไหมแหละอันนี้ น่านับถือก็มีคำที่คนรุ่นใหม่ยังไม่รู้
ครับ
เขารู้จักแต่กระบอก รู้จักแต่แผ่นเสียง
ครับ
แต่กระบอกเสียงนี่คืออะไรไหนลองอธิบายสักที
เขา
ครับ
บอกเสียงคือ
กระบอกเสียงเนี่ยนะก็คือเป็นวัสดุชิ้นแรกของโลกนะที่มีการบันทึกเสียงได้นะเสียงเนี่ยจะอยู่บนเส้นๆเล็กๆเหล่านี้แหละครับนะฮะตรงนี้นะฮะ
เขาบอกนี่นะฮะ
ครับผมนะฮะมันทำมาจากไขขี้ผึ้งนะถ้าเราเอาเล็บขูดเนี่ยก็จะเห็นออกมาว่ามันเป็นขี้ผึ้งหลุดออกมานะครับหนึ่งกระบอกเนี่ยบันทึกเสียงครับ
แล้วถ้ามันร้อนทำไง
ละลายหมดเลยครับ
แล้วอ้าว
ครับ
แล้วนี่ต้องเก็บในห้องเย็น
ก็พยายามอย่าให้มันชื้นเพราะถ้าชื้นก็จะเป็นลาเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้จุดลาขึ้นมาละนะครับนี่คือสาเหตุซึ่งกระบอกเสียงในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยสูญสิ้นหมดละนะครับยกเว้นก็เราต้องเก็บดีๆอย่างนี้ไว้นะครับ
ครับ
ก็ในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกระบอกขี้ผึ้งนะฮะถัดมาก็จะเป็นกระบอกสีดำนะฮะอย่างนี้รุ่นหลังนี่จะอัดเสียงไม่ได้ละต้องอัดจากโรงงานเลย
อ๋อรุ่นหลังลงมา
นะครับแต่รุ่นแรกเนี่ยเราอัดที่นี่ได้
โอ้เป็นเครื่องเรียกว่าเรียกเครื่องเทป
นะครับผม เป็นเทปรุ่นแรกของโลกนั่นแหละครับ
โอ้โห
นะฮะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาบันทึกเสียงลงกระบอกเสียงเหมือนรัชกาลที่5อีกครั้งหนึ่งด้วย
เหรอครับ
นะครับที่นี่เลยครับผม
พอเสียงคุณชายเหรอฮะ
ได้ครับ
โอ้อยากฟั
อ้าว
<laughs>
งอยากฟังอยากฟัง
ดูสิ
นะพอมาเป็นสีดำปั๊บรุ่นสุดท้ายเนี่ยก่อนจะไปเป็นแผ่นเสียงเนี่ยนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเซลลูลอยด์ มันจะออกเป็นพลาสติกนะแต่เป็นทำด้วยเซลลูลอยด์
โอ้ ครับ
นะครับรุ่นนี้ตากแดดได้แล้วครับไม่ละลายนะครับ
ครับ
<laughs> นะฮะก็นี่คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆและนี่คือสาเหตุซึ่งคนไทยมักจะเรียกว่ากระบอกเสียงของสำนักข่าวต่างๆก็มาจากรากศัพท์ของคำว่ากระบอกเสียงนี่เอง
อ๋อ
เพราะมันออกเสียงมาได้
ครับ
ครับ
แล้วเครื่องเล่นนะครับ
เครื่องเล่นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเราเรียกว่าเครื่องเล่นของเอดิสันเครื่องเล่นกระบอกเสียงของเอดิสันเลย
ครับ
นะหน้าตาจะคล้ายๆกับเป็นท่อนเหล็กนะแล้วก็มีปากแต่คนในสมัยก่อนจะต้องตรอกเสียงเข้าไปในนี้ ตรอกเสียงลงไปนะแล้วก็มันจะหมุนหมุนแล้วก็ในที่สุดแล้วก็เปลี่ยนหัวใหม่เป็นหัวเล่นแล้วก็เสียงเขาจะออกมา
อัดด้วยเล่นด้วย
อัดด้วยเล่นด้วยที่เครื่องเดียวกันเลยครับ
แล้วฮะโอ
ครับ
้
นะในประวัติศาสตร์ของบ้านเราที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีการอัดเพลงไทยในเยอรมันนะด้วยเครื่องอย่างนี้แหละครับนะก็คือการอัดดนตรีของนายบุตรมหิน
ครับ ขอฟังนิดได้ไหมครับ
ได้ครับผมยินดีครับครับครับ
สักนิดเดียว
นะฮะขั้นแรกสุดเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยเราต้องไขลาน
ครับ
นะครับเนื่องจากว่า
อืม
ไม่มีไฟฟ้าใช้
ผมก็ขายลายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ครับ <laughs> เอดิสันผลิตเครื่องเหล่านี้ได้ก่อนที่แกประดิษฐ์ไฟได้ประมาณ7
โอ้
ปี
ครับ
โอ้
นะเพราะฉะนั้นตอนที่แกประดิษฐ์อยู่นี่ยังใช้ตะเกียงอาร์ตอยู่เลยครับ
อืม
นะฮะ ลักษณะกระบอกก็จะเป็น
เป็นกระบอกขี้ผึ้ง
กระบอกขี้ผึ้งเลยนะครับ
ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงคำหอมนะครับบันทึกเสียงเมื่อปีพ.ศ. 2443
กี่ปีได้ล่ะ
ตอนนั้นนายบุตรมหิน
ครับผมในบุตรมาหิน
นำเอา วงดนตรีและนาฏศิลป์
ครับ ใช่
ไปแสดงที่ยุโรป
ใช่ครับผมถูกต้องเป็นครั้งแรกเลยครับ
เป็นครั้งแรก ของนาฏศิลป์และดนตรีไทย
ครับผมครับ
ไปยุโรปเมื่อปี
ครับ
2445
43ครับ43 เลยครับ
43
ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปีแล้ว 103 ปี
ครับ 103 ปี
นะฮะ
ครับ
นะแล้วก็มีเกร็ดนิดนึงซึ่งในขณะที่นายบุตรไปเนี่ยนะ ทางเยอรมันได้ยัดเยียดให้นายบุตรเนี่ยไปเล่นที่สวนสัตว์
อืม
เล่นกับลิงกับช้างกับม้าเลยนะเพราะว่าคือเขามองว่าคนไทยเนี่ยนาฏศิลป์ไทยเนี่ยใส่ชฎาดูแล้วเป็นตัวประหลาดก็น่าจะอยู่กับพวกตัวประหลาดด้วยกัน
<laughs> นะ พวกสิงสารสัตว์
แม่
ใช่ใช่นะก็เลยกลายเป็นเรื่องหดหู่พอสมควรนะในสมัยนั้น
เดี๋ยว แม่ครับ
นะครับ
เอาฟังหน่อยฟัง
ครับผม นะครับแล้วก็เอาเบรกออกนะฮะแล้วก็เปิดเครื่อง
บุญแล้ว
ครับ
ครับ
เพลงเล่าคำหอม
ครับ
มีระนาด แล้วก็มีเสียงซออยู่ข้างหลัง
ถูกต้องครับ
เอาละครับ
ครับครับ
ครับครับขอบคุณ
ครับ
แม่
นะฮะ
เป็นบุญหูได้ยินครับได้ยินอันนี้มีอันเดียว
เห็นไหมล่ะ เป็นเสียงที่บันทึกไว้แต่ 2443 พี่ตุ
ครับ
ครับ105
ก็ก่อนพี่ตุเกิด 20 ปีเต็ม
ครับ
ก่อนพี่ตุเกิด 20 ปีเต็ม
ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ นี่ก็ อันนี้เป็นการบันทึกเสียง
ครับ
ครั้งแรก
ครับ
เล่นด้วย
ครับ
บันทึกด้วย
เล่นด้วย เก่งมากเก่งมาก
นะฮะ
ครับ
พอต่อมาแล้วเป็นยังไงฮะ จากนั้น
ในยุคต่อมาเนี่ยนะฮะหลังจากตรงนี้เดี๋ยวต้องเกริ่นนิดนึงถ้าในขณะที่มีการบันทึกเสียงเนี่ยนะถ้ามีการบันทึกผิดเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องนี้ลบได้
อืม
นะครับหลายคนไม่เข้าใจว่าถ้าสมมติบันทึกผิดไปแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนกระบอกเลยหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วเราจะใช้กับเครื่องนี้เล่นได้นะในการลบแต่วิธีการลบก็ง่ายมากครับเพียงแค่เราสามารถใส่กระบอกเข้าไปนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็เกลา ไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็ลบ
มีไอ้นั่นเข้ามาขูดใช่ไหมฮะ
ครับมันจะมีใบมีดโกนอยู่นะแล้วก็มันจะขูดร่องเสียงเนี่ยให้กลมกลืนหายไป
อ๋อ ครับ
แล้วก็บันทึกเสียงใหม่
เออ
นะครับ
เก่งมากเก่งมาก
เอาดี
นะ
นี่
นะ
ก็วันนี้เดี๋ยวจะเรียนเชิญอาจารย์หม่อมบันทึกเสียงสดๆ ตรอกลงกระบอกเสียงสักครั้งหนึ่ง
เอาสิครับ
เอาตรงไหนล่ะ
ครับตรงนี้เลยดีไหมครับ นะฮะ ก็ขั้นตอนจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ต้องเรียกว่าไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
แต่กระบอกนี้เป็นกระบอกซึ่ง ต้องเรียนตามตรงเลยว่าหายากมากอายุก็100 กว่าปีแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่ได้ใช้
โอ้โห แน่
นะเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ประเดิมด้วยคุณชายนะครับฟังแล้วขนลุก
ครับ นะครับ เราก็ต้องใส่กระบอกเข้าไปนะสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าหัวเนี่ยมันยังเป็นหัวเล่นอยู่นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเพื่อที่จะนำ หัวบันทึกเสียงใส่แทน
นั่น
นะครับอันนี้ครับเป็นลักษณะนี้
โอ้ไปกัดมัน
สิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าในขณะที่เสียงของอาจารย์หม่อมแทรกลงไปในร่องเสียงนะจะมีขุยขี้ผึ้งในกระเด็นออกมาเต็มเลยนะถ้าน้ำหนักเสียงยิ่งเยอะยิ่งตะโกนดังขนาดไหนเนี่ยขี้ผึ้งก็จะกระเด็นมากขึ้นนะครับ
ครับ ใช้หลักเกณฑ์อันนี้
ครับ ขั้นแรกสุดเราต้องไขหลัก
ถ้าเวลาผมบันทึกเสียงผมจะต้องปิดไมโครโฟนผมละ
ครับ ครับ นะครับ ต้องขอความกรุณาอาจารย์หม่อมตอกเสียงดังนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะในสมัยก่อนอย่างซ่อมจีนหรือว่า
เนี่ย
ครับ
ด้านนี้
ครับผมยังครับ
เอาตรงนี้แหละฮะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะต้องเดินลานก่อนครับ เดี๋ยวนะครับ
จะเอาเพลงอะไรครับคุณชาย
พร้อมนะครับโอเคครับคอยดูตรงนี้นะครับกล้องนะครับ เชิญเลยครับ
ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึง น้อง ยามสายพี่หมายจอง เที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็นไม่เห็น หน้าภาวะสวง
ขอบคุณมากครับนะฮะสิ่งที่จะได้เห็นก็คือ ขุยผึ้งครับ นะนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งเอดิสันเนี่ยคิดค้นขึ้นมาก็คือการบันทึกเสียงของแรกครั้งแรกของโลกเนี่ย เสียงของอาจารย์หม่อมจะเข้าไปแทนกระบอก ไข่ผึ้ง
ครับ
ไข่ที่หลุดออกมาเท่าไหร่ก็คือเสียงเพลงที่ใส่เข้าไปแทน
อ้าว
นะครับ ครับ
เปลี่ยน
นะครับละ
เสียงเป็นไขนะ
ใช่ครับนะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราจะต้องโทษนะครับมีการปัด ไข่ออกก่อนนะครับ
เอาไขออก
ข้าวล่ะ
ครับ นะครับ จะเห็นร่องเสียงอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
ร่องเสียงจะมากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องควรจะ ปัดออกด้วยนะครับ
จากหัวอัดเป็นหัว
นี่ครับ ใช่ครับผม
เล่น
เป็นหัวเล่น
เป็นหัวเล่นด้วยนะครับ
แม่คนโบราณได้คิด
เหลือเกินแล้วนะ
ครับ
นะครับ
ละ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยเสด็จพ่อรัชกาลที่5เคยบันทึกครั้งหนึ่งที่เยอรมันอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่ากระบอกได้สูญหายไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็
กระบอกไอ้ลำโพงใส่ไหมครับตอนนี้
ใส่ครับผมนะ อันนี้จะเป็นเสียงสดๆซึ่งมาจากกระบอกเลยนะครับ กระบวนการเดียวกันในเมื่อ100 ปีที่แล้ว ครับผม
เสียงคุณตายังใสนะครับ
<laughs> ครับ นี่คือมหัศจรรย์เส้นเสียงเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเป็นอย่างนี้เลย นะและนี่คือสาเหตุซึ่งในสมัยพระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยนะครับจะต้อง นำนักร้องเสียงดีนะอย่างนายสุขนายจรนะแม่ชมแม่ชื่นนะหรือว่าหม่อมส้มจีนเนี่ยเสียงจะต้องดังเขาถึงบอกว่าต้องดังข้ามคุ้งน้ำมันถึงจะอัดลงอย่างนี้ได้
อ๋อ
นะครับนี่คือสาเหตุที่ว่าต้องดังข้ามคุ้งน้ำกันจริงๆเลยครับนะ
เมื่อกี้ถ้านั่นถ้ารู้อย่างนี้ต้องตะโกนร้อง
ใช่ครับผมในสมัยก่อนครับเสียงต้องดังสนั่นนะครับ
ถึงจะเข้า ฮะ ฮะ
เสียงต้องดังสนั่น นะครับแล้วก็ กระบอกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมอบให้กับอาจารย์หม่อมเป็นที่ระลึกด้วย นะครับถือว่ามีเป็นบุคคล
ผมเอาไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเก็บไว้ที่ตรงนี้ดีกว่า
ครับ
ใช่ใช่
ใช่
ครับ
เพราะว่าคุณชายก็ไม่มีเครื่องเล่น
นะฮะ
ครับ
ผมไม่มีเครื่องเล่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องเล่นอะไรครับ
เป็นเครื่องเป็นเสียงตัวแรกของโลกครับเบอร์ไลเนอร์1
โอ้อันนี้นะฮะ
อันนี้
ตัวนี้แหละครับ
นิดเดียวนี่นะ
ครับผม
มันจะดังหรือเปล่า
ตัวนี้ ดังครับผมและที่สำคัญคือหลายคนมักจะเห็นตัวนี้คู่กับหมานะก็คือโลโก้
มา
หมานั่ง
His Master Voice
ใช่ถูกต้องเลยครับนะครับตัวนี้เลยนะครับ ก็ที่สำคัญคือว่าเครื่องรุ่นนี้ต้องเล่นกับแผ่นจิ๋วด้วย นะครับเป็นแผ่นนี้นะ
แล้วแผ่นนี้ได้มาจากไหน
อ๋อ
เราได้ความช่วยเหลือจากพิพิธภัณฑ์ในสวิตเซอร์แลนด์นะส่งมาให้เราเป็นเสียงของหม่อมส้มจีน
อ่า
แม่ฟังแล้วขนลุก
อ๋อ อ้าว
นะครับ
คือว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นผมเป็นเด็กนะหม่อมส้มจีนเนี่ย
ใช่เพราะว่าพี่ตุ๊ไขเนี่ย
ใช่ ครับ
ประเภทไขเหมือนกันเอา
ขอฟังหน่อยนะครับนิดเดียว
ได้ครับได้ครับ
ให้ชื่นใจ
ครับสิ่งแรกคือเครื่องรุ่นนี้ต้องไขหลังนะครับต้องไขหลังนิดนึง
อ๋อไขลานข้างบน
ครับ
ต้องมีไขลายข้างบนเอาละ
เสร็จแล้วเราก็ เสียงหม่อมส้มจีนนี่จะยังสาวมากเลยเพราะเป็นแผ่นชุดแรกๆเลยนะฮะ
ฮะ
หลังจากที่เป็นแผ่นเล็กที่เมื่อกี้ได้ชมกันไปแล้วนะฮะก็มาเป็นแผ่นใหญ่ขึ้นมานะครับและที่สำคัญคือแผ่นเสียงในยุคแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ทำได้หน้าเดียวนะเล่นได้หน้าเดียวนะครับ
โอ้โหครับครับ
อืม
เพราะเขาเพรสความร้อนไม่ได้นะครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็ต้องใช้เป็นเข็มเหล็กเหมือนกับเข็มตะปู
มา
ครับ
นะครับในการเล่นนะแล้วก็ในการเล่นแผ่นเสียงในยุคแรกนั้นนะมันมีแต่เสียงนะครับไม่เหมือนปัจจุบันที่มีทั้งภาพเป็น
ครับ
อืม
VCD อะไรเ
อ่า
อ่า
ขาก็เลยมีการประดิษฐ์ตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมานะครับตุ๊กตาตัวนี้เราเรียกว่าสยามซูครับผม
อันนี้นะฮะ
สยามอะไร
สยามซูครับผมนะประวัติก็คือว่าตอนนั้นมีทูตานุทูตจากอเมริกาเดินทางมาเข้าเฝ้ารัชกาลที่
อ่าฮะ
5 แล้วก็เห็นนางรำในสยามก็เลยนำไปทำเป็นตุ๊กตาตัวนี้
อืม อ่า
เออ
แล้วก็เล่นบนแผ่นเสียง
อืม
เออ
ก็คือว่าต้องการที่จะแบบคล้ายๆกับว่าฟังไปด้วยดูอะไรที่มันเป็นเต้นๆไปได้ด้วย
จริงเลยครับ
อ่า
จริงครับผม
อ้าวอ้าว
อ้าวขอดูหน่อยนะครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลยนะครับนะฮะก็จะวิ่งไปบนแป้นของแผ่นเสียงนะฮะตุ๊กตาตัวนี้ ครับ ส่วนเสียงเราก็ฟังไปได้ครับ
เอาละครับ
นะครับ
อ้าวยังเต้นอยู่อีกอ่ะ
ครับ
ดนตรีเขาก็ไม่มีแล้วยังเต้นอยู่อีก
ครับ
<laughs> ให้ดูกระดุกกระดิกเรียงนะฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
แหมเรียกว่าได้ดูของโบราณนี่นะฮะชื่นอกชื่นใจครับ อันนี้เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ผมก็เหมือนกัน พี่ตู้เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็น
นี่ก็คือต้นแบบ
ครับ
ของ แผ่นเสียง
ครับ
ตอนหลังก็เป็นแผ่นเสียงเริ่มตั้งแต่แผ่นครั่ง
ครับผม เป็นแผ่นคลั่ง
เมื่อสมัย40 ปีก่อนสมัยผม อัดแผ่นเสียงอ่ะ
ครับผม
เป็นแผ่นครั่ง
ครับ ครับ
78แล้วก็ต่อมาก็เป็นแผ่น
ลองเพลง
เป็นลองเพลย์เป็นแผ่นไอ้เล็ก
ครับ ครับผมนะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันก้าวหน้าไปมากเหลือเกิน ท่านก็ทราบดีว่า ทุกวันนี้ การที่จะเล่นแผ่นเสียง
ครับ
แล้วก็เล่นเครื่องเสียงอะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน วิวัฒนาการไปมากเหลือเกินถ้าท่านอยากจะรู้ว่าของเก่าของเราเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ดู ในรายการนี้
ครับ
ที่ไหนฮะที่ไหนจะไป
ผมมีเป็นเว็บไซต์นะครับ
ละฮะ
คือ www.talkingmachine.org ครับในนั้นจะมีเพลงสยามรัชกาลที่5เนี่ยให้ดาวน์โหลดฟังฟรีเลย
อ๋อในนั้นเลยกันนะครับ
ในนั้นเลย
ครับ
เอาเลยทีเดียว
ครับผมอยู่ทั่วโลกอยู่ตรงไหนถ้าต่ออินเทอร์เน็ตได้ฟังเพลงรัชกาลที่5ได้
แหมดีมาก
นะครับ
นะ
ดีมาก
ครับ
อันนี้ดีมากครับ
ครับ
วันนี้จะก็พอหอมปากหอมคอ
ครับ
ได้ย้อนยุคนะฮะ
ครับ
หมุน time machine กลับไป100 กับ
5 ปี
6 ปี
6
100 กับ 6 ปีก่อน
ครับ
ครับ
แล้วก็ในวันนี้ท่านก็คงจะได้รับความบันเทิงสาระเรื่องน่ารู้ มาพอสมควรแล้วผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพฤติพล
ครับยินดีครับครับ
แล้วก็ ขอลาก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ